ดีดี้พาคุณผู้ชมไปตามติดชีวิตของอดีตหนุ่มโรงงานกันบ้างล่าสุดเนี่ยผันตัวมาเป็นเกษตรกรเลยนะคะด้วยการเนรมิตผืนนาที่เป็นมรดกของคุณพ่อคุณแม่ให้กลายมาเป็นนาบัวเพื่อเก็บดอกส่งขายทุกวันที่สำคัญนะคะสามารถทำรายได้สูงสุดวันละ หนึ่งหมื่น บาทก็ทำมาแล้วว่าแต่อะไรที่ทำให้รายได้ปังขนาดนี้ตามไปดูกันค่ะ โอ้โหคุณผู้ชมกว้างไกลสุดลูกหูลูกตานี่คืออาณาจักรบัวฉัตรกว้างใหญ่บนเนื้อที่สิบห้าไร่นะคะเป็นของนายอำนวยคุ้มไพรีเป็นชาวตำบลหัวไผ่อำเภอเมืองจังหวัดสิงห์บุรีนั่นเองค่ะคุณอำนวยเนี่ยเล่าให้ฟังว่าก่อนหน้านี้เขาเคยทำงานโรงงานเนาะอยู่ที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยาค่ะแต่ว่ารู้สึกอิ่มตัวกับงานจังเลยตัดสินใจลาออกดีกว่าก่อนกลับมาใช้ชีวิตที่บ้านเกิดที่สิงห์บุรีนี่แหละโดยนำพื้นที่นาซึ่งเป็นมรดกของพ่อแม่สิบห้าไร่เนี่ยมาปลูกบัวฉัตรเพราะมองว่าการปลูกบัวเนี่ยทำให้เก็บดอกส่งขายได้ทุกวันนะคะแถมยังใช้เวลาทำงานเพียงวันละไม่กี่ชั่วโมงด้วยอีกทั้งบัวฉัตรเนี่ยเป็นบัวที่ไม่ชอบอากาศเย็นไม่ชอบฝนแต่ว่าชอบแสงแดดส่วนข้อดีก็คือไม่ค่อยมีศัตรูพืชนั่นเองค่ะโดยเขาจะเริ่มออกมาเก็บดอกบัวกันตั้งแต่ตีห้าแล้วอ่ะก็แบ่งหน้าที่กันทำในครอบครัว
ได้ สี่พันห้า
คนเก็บก็จะนำกะละมังลงนาบัวเลือกเก็บดอกจนเต็มกะละมังนำขึ้นมานะคะก็จะมีคนรอมัดเป็นกำเป็นกำซึ่งก็จะมีใบบัวรองเพื่อกันความเสียหายของดอกด้วยเมื่อเก็บแล้วก็กำเสร็จเนี่ยนะคะช่วงบ่ายเนี่ยเขาก็เตรียมเอาบัวเนี่ยไปส่งให้ลูกค้าและที่ตลาดไทยจังหวัดปทุมธานีค่ะและถ้าวันไหนมียอดสั่งเข้ามามากๆนะครอบครัวเขาก็ทำไม่ทันคุณผู้ชมพ่อแม่ลูกเนี่ยทำไม่ทันก็เลยต้องไปจ้างเพื่อนบ้านนะคะมาช่วยกันเก็บบัวตั้งแต่ตีห้าถึงสิบโมงช่วงสายๆนะคะโดยให้ค่าจ้างแบบนี้ค่ะค่าจ้างนะหนึ่งร้อยดอกต่อเงินยี่สิบบาทบางคนเนี่ยเก็บได้เยอะนะคะขยันเนี่ยก็ได้ถึงวันละ หนึ่งพัน ถึง หนึ่งพันห้าร้อย ดอกเลยทีเดียว อ่ะทีนี้เรามาสำรวจราคาส่งของดอกบัวกันสักหน่อยราคาขายส่งเนี่ยเขาขายกำนะเป็นกำกำละยี่สิบห้าถึงสามสิบบาทในกำหนึ่งมีสิบดอกค่ะคุณผู้ชมแล้วยิ่งถ้าเป็นช่วงวันพระใหญ่นะดอกบัวเนี่ยมันก็จะไม่ค่อยออกดอกราคามันก็จะพุ่งสูงไปถึงกำละ หกสิบถึงเจ็ดสิบ บาททำเงินเข้ากระเป๋าเฉลี่ยวันละ สี่พันห้าร้อย บาทนี่ต้องมีแน่ๆนะคะแต่ว่าที่ผ่านมาถ้าเป็นช่วงเทศกาลช่วงวันพระแบบนี้ก็เคยทำรายได้เข้ากระเป๋าสูงสุดถึงวันละ หนึ่งหมื่น บาทมาแล้ว นี่คุณผู้ชมยิ่งวันพรุ่งนี้วันวิสาขบูชาด้วยนะคะโอ้โหออเดอร์ดอกบัวเนี่ยมาแบบจุกๆไม่อั้นเลยจริงๆค่ะก็กลายเป็นอาชีพพารวยไปแล้วค่ะ
รายได้ สี่พันห้า ครับ
ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมรายการเรื่องดีๆทั่วไทยนะคะคุณผู้ชมอย่าลืมเข้าไปกด subscribe กดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์ในทุกช่องทาง Online ของ ที เอ็น เอ็น ช่อง สิบหก นะคะเพื่อให้ไม่พลาดการติดตามรับชมรายการสดและคลิปวิดีโออื่นๆที่น่าสนใจอีกมากมายเลยค่ะ